เราทุกคนล้วนเคยเผชิญกับความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจบรรยายออกมาได้ ความรู้สึกที่เหมือนถูกกดทับ แต่ในขณะเดียวกันกลับร้อนแรงเหมือนเปลวไฟที่ลุกโชนในเงามืด ท่านเคยรู้สึกไหมคะว่า มีบางสิ่งที่ไม่สามารถปล่อยวางได้ ทั้งที่รู้ว่ามันกำลังทำร้ายเราอยู่ พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติที่เกิดโดยอาศัยชาติ และมีรากฐานสำคัญมาจากความยึดมั่น เป็นผลที่แสดงให้เห็นถึงความทุกข์อย่างท่วมท้น และในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องสะท้อนถึงความไม่พอใจ และความยึดมั่นบางประการที่ฝังรากลึกของสัตว์ทั้งหลาย แล้วสิ่งนั้นคืออะไร อุปยาสะ คำนี้อาจฟังดูไม่คุ้นหูสำหรับหลายท่าน แต่กลับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในชีวิตของเรา โดยที่เราอาจไม่ทันได้สังเกต หรืออาจเคยสังเกต แต่ไม่ยอมปล่อยวางมันไป วันนี้เราจะมาพิจารณาอย่างแยบคาย ถึงสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เกี่ยวกับอุปายาสะ เพื่อค้นหาความจริงในคำสอนที่จะพาเราหลุดพ้นจากหนึ่งในกองทุกข์อันล้ำลึกนี้ ร่วมเดินทางไปด้วยกันในคำถามที่ว่า อุปายาสะคืออะไร และเราจะเข้าใจมันด้วยความเป็นธรรมชาติได้อย่างไร จากพระไตรปิฎกมีพระสูตรที่กล่าวว่า อุปายาสะเป็นอย่างไร คือความแค้น ความคับแค้น ภาวะที่แค้น ภาวะที่คับแค้น ของผู้ประกอบด้วยความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือผู้ที่ถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอุปายาสะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรามาพิจารณาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐกันค่ะ จากพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า กตโมจะภิกขเว อุปายาโส โยโขภิกขเว อัญญตรัญญตะเรนะ ภยสเนนะ สมันนาคตัสสะ อัญญตรัญญตะเรนะ ทุกขธัมเมนะ พุทธัสสะ อายาโส อุปายาโส อายาสิตตตัง อุปายาสิตตตัง อายังวุจติภิกขเว อุปายาโส ถ้าแปลความโดยรวมแล้ว ก็จะได้ความว่า ดูกรภิกขุทั้งหลาย อะไรเล่าคืออุปายาสะ สิ่งใดที่เป็นความเหนื่อยล้าทางใจ ความขุ่นข้อง ความคับแค้นใจ หรือความรู้สึกแค้น และท้อแท้ที่เกิดขึ้น ในผู้ที่ถูกกระทบด้วยทุกขธรรม หรือความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่งนี้แล เรียกว่าอุปายาสะ เรามาทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งกันค่ะ คำว่าอายาโส ในพระสูตรนี้จะอธิบายถึงความเหนื่อยล้า ความท้อแท้ ความหมดกำลังใจ ในขณะที่อุปายาโส เป็นการแสดงถึงความรู้สึกที่ลึกและซับซ้อนขึ้น คือความขุ่นมัวและความคับแค้นที่ซ้อนทับกับความเจ็บปวดและการยึดมั่นค่ะ ในส่วนของคำว่าอายาสิตตตัง จะอธิบายถึงสภาพของความเหนื่อยใจ ส่วนอุปายาสิตตตัง จะหมายถึงสภาพที่ถูกความแค้น หรือความคับแค้นครอบงำค่ะ จะเห็นได้ว่าอุปายาสะเป็นสภาวะของความทุกข์ที่ฝังรากลึก ไม่ใช่เพียงแค่ความเสียใจหรือโศกเศร้า แต่เป็นความรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจ หรือความคับแค้นที่รุนแรง ซึ่งเกิดจากการกระทบของทุกขธรรมต่างๆ รวมถึงความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือแม้แต่ความรู้สึกไม่ยุติธรรมในชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ท่านลองนึกถึงผู้ที่ต้องสูญเสียทรัพย์สินที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ความสูญเสียนี้ไม่ได้สร้างแค่ความเสียใจ แต่ยังทำให้เกิดความรู้สึกคับแค้น และความรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจ เช่น เกิดความคิดว่า ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดกับฉัน หรือการโทษคนอื่นที่เกี่ยวข้อง สิ่งเหล่านี้จะสะสมจนกลายเป็นความทุกข์ที่กัดกินใจ ซึ่งเหตุปัจจัยที่สำคัญของสิ่งนี้ คือความยึดมั่นในทรัพย์สินที่เสียไป และความยึดมั่นในตัวตนที่ยึดว่า ตัวฉันคือผู้สูญเสียค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ การที่คนใกล้ตัวเราที่ไว้วางใจทำให้ผิดหวัง เช่น เพื่อนสนิทที่หักหลัง ความผิดหวังที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ทำให้เสียใจ แต่ยังทำให้รู้สึกขุ่นเคือง หรือคับแค้นใจที่ซ่อนลึกอยู่ภายใน ซึ่งปัจจัยที่สำคัญก็เริ่มมาตั้งแต่การมีการยึดมั่นเช่นเดียวกันค่ะ ยึดมั่นในตัวเพื่อนที่ต้องทำดีกับเราเท่านั้น อุปายาสะทั้งหลายนี้ล้วนเกิดจากการปรุงแต่งของจิต เพราะอาศัยปัจจัยที่สำคัญคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามปรารถนา จึงเกิดความคับแค้น และภาวะทางใจที่สั่งสมขึ้นเรื่อยๆ และนี่ก็เป็นหนึ่งในกองทุกข์ที่อาศัยชาติหรือการเกิดนั่นเองค่ะ และเช่นเดียวกับโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสที่มีรากฐานสำคัญมาจากการยึดมั่นถือมั่น หากปราศจากอุปาทานแล้ว ภพย่อมไม่มี หากปราศจากภพแล้ว ชาติย่อมไม่มี และหากปราศจากชาติแล้วฉันใด กองทุกข์ทั้งหลายก็ย่อมดับไปฉันนั้นค่ะ โดยทั้งหมดนี้หมายรวมถึงทั้งชาติในแง่ของชาตินี้ ชาติหน้า และชาติในแง่ของการเกิดขึ้นเจริญงอกงามไพบูลย์ของจิตที่ผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นเองค่ะ แม้อุปายาสะและกองทุกข์ทั้งหลายจะเป็นความทุกข์ที่ลึกซึ้ง แต่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า การเข้าใจเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดอุปายาสะเป็นก้าวแรกสู่การปล่อยวาง เมื่อเราเห็นว่าอุปายาสะเกิดโดยอาศัยชาติ ซึ่งชาติก็อาศัยภพ และภพก็อาศัยการยึดมั่นเป็นปัจจัย เราก็จะเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ทั้งหลาย และไปดับเหตุปัจจัยได้อย่างตรงจุด สามารถลดทอนความยึดมั่นนั้น และมองเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงตามที่มันเป็น ตามความเป็นจริงได้ค่ะ อุปายาสะสอนให้เราเผชิญหน้ากับทุกข์ด้วยความเข้าใจ ว่าทุกข์ทั้งหลายล้วนเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย และเมื่อเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไป ทุกข์ทั้งหลายที่อาศัยเหตุปัจจัยนั้น ก็ย่อมดับตามไปเช่นกัน การเข้าใจปัจจัยที่เกื้อหนุนความทุกข์ และการปล่อยวางจากความยึดมั่น ไม่เพียงทำให้พ้นจากความคับแค้น แต่ยังนำพาท่านไปสู่หนทางแห่งความสงบเย็นอันแท้จริง ขอให้ทุกท่านจดจำไว้ว่า ความคับแค้น หรือทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นโอกาสให้เราได้พิจารณาความจริงของชีวิต เหมือนเมฆฝนที่ผ่านเข้ามาในท้องฟ้า แม้จะดูมืดครึ้ม แต่ในที่สุดมันก็จะพัดผ่านไปเช่นกัน จงใช้ทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องมือเพื่อมองเห็นธรรม เข้าใจเหตุและผลแห่งชีวิต สำหรับวันนี้ รู้ธรรม Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Channel สวัสดีค่ะ